แม่นาลีจะต้มน้ำอัญชันนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้ ก็เป็นผลผลิตจากในสวนของเรานะคะ ล้างสะอาดแล้วนะคะ ของเราเองค่ะ ก็เลยต้มเยอะนิดนึง ใส่เยอะนิดนึง เพื่อความเข้มข้นค่ะเพื่อนๆค่ะ จะทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ นี่แม่นาลีจะใส่ ใส่เมล็ดเจียค่ะเพื่อนๆ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ นี่คือเมล็ดเจีย ทำดื่มเองประจำค่ะเพื่อนๆค่ะ บางครั้งก็ใส่เมล็ดเจีย บางครั้งก็ใส่เม็ดแมงลักนะคะ เราก็จะต้มแบบเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ของเราเองค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย ไม่มีสูตรนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำตามที่อยากทำค่ะ อืม เราให้เขา เดือดให้น้ำเขาออก ให้หมดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่นาลีจะพาเพื่อนๆมาชมอีก อ่า ตอนนี้ก็คือ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เป็นสีแบบนี้แล้วนะคะ แม่นาลีก็จะสังเกตจากว่า คือพอสีเขาออกหมดแล้วรู้สึกว่าเขาจะจมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ จะไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่ค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้ก็เราก็รอให้เขาเย็นก่อนนะคะ พอเย็นแล้วแม่นาลีก็จะมากรองค่ะ แม่นาลีจะทำน้ำอัญชันเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ ทำไว้ดื่มเองไว้กินเองนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่า ชอบกินค่ะ แม่นาลีจะกินทุกวัน ต้มบ่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้มบ่อยมากเลย เป็นสีแบบนี้เลยค่ะ แล้วแม่นาลีก็จะแบ่งไว้หุงข้าวนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่นาลีจะไม่ทำหมด จะไม่ทำเครื่องดื่มหมด แม่นาลีจะแบ่งไว้หุงข้าว หุงข้าวใส่บาตรทุกวันค่ะเพื่อนๆค่ะ แบ่งไว้ก่อนนะคะ หุงข้าวไม่ค่อยเปลืองหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้หุงเยอะ กินนี่แหละเปลืองค่ะเพื่อนๆค่ะ กินทุกวัน แม่นาลีก็จะผสมแล้วก็กรอกใส่ตู้เย็นไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกินเย็นๆนี่น้ำเป็นสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆค่ะ สีสวยมากๆเลย สีสวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆชมนะ อืม ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ไม่มีใครถ่ายให้ แม่นาลีก็จะผสมน้ำมะนาวนะคะ แม่นาลีก็จะเพิ่มคุณค่าทางอาหารเข้าไปด้วยเมล็ดเจียค่ะเพื่อนๆค่ะ เมล็ดเจียนี่แม่นาลีก็แช่น้ำไว้แล้วนะคะอืม เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เมล็ดเจียก็ช่วยระบบขับถ่าย คือแม่นาลี กินน้ำอัญชันใส่เมล็ดเจียแล้วก็คือระบบขับถ่ายทำงานดีมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม พอใส่น้ำมะนาวแล้วก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเป็นสีม่วงอย่างนี้เลยนะคะนี่